เนี่ยคันเปิดมันเป็นมั่วๆว่ากล่องปุ้ยอะได้แจ้งแล้วบัดมืดพี่น้องมื้อนี้เครื่องปั่นไฟยังไม่ทำงานเลย เวทีก็ยังบ่ทันสมบูรณ์ค่ะ ขณะนี้เวลาทุ่มสิบนาทีวับนี่ใครอยู่มันบ่มีแดดใครอยู่แดดบดแล้ว <laughs> คันแม่นแดดออกก็เลยว่าเอ้ยร้อนปะโถเอ้าอยู่ในนี่ล่ะบ่ว่ามันอยู่ทางนอก
โอ้ยเรียกมือแล้ว ดูดมือแล้ว
เนี่ยเรียก
ดูด
เอ้า
มือแล้ว
นิ้วแล้ว
คือได้กินก่อนหมู่แท้วะ
เพิ่นเอา อันเนียนชาบู อันพ่อหยังก่อพ่ออิหยังก่อ
แซ่บแฮง
เพิ่นฝากมาให้
ถามชื่อร้านแล้วอยู่เดี๋ยวจะโพสต์ขอบคุณชื่อร้านแล้ว
ลูกสาว
พ่อ
ฝากมาให้
ชื่อแกชื่ออะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คืนเหมาะไอ้ยังก่อนยังก่อน
อย่าเพิ่งนอนลูกนี่
พ่ออุเท น
รีวิวชาบูพ่อก่อน
ยังแม่
ชาบู
ไง
ใจ
พ่อทองทองอยู่บ่ในเฟซเราซื้อมาทองอยู่บ่นี่
ครัวยายดา ชื่ออุเทนแม่
โอ้ยพ่ออุเทน
พ่ออุเทนเรืองอุทัย ชื่อร้าน ชาบู ชาใจ ครัวยายดาครับ
เพิ่นขายชาบู
อ่า
บัดนี้ที่แรกนะเพิ่นสิให้ไปนั่งกินแม่ก็เลยว่าคือสิบ่ได้ไปดอกพ่อ
ฝากน้องใหม่ไปน้ำครับ
เพราะว่ามันเดินทางไกลเราก็เลยอุตส่าห์แบบฝาก
ขอบคุณนะคะ
โอ้ฝากกับผู้ใหญ่หมอดมา
ฝากกับพ่อหมวดมา
อืม
พ่อนนกนกเข้าไปแย่งไฟ
ฟ้าคือแต่แสบแต่ดู
ไฟบ่มี อ๋อ นี่บอกที่แกฝากมาให้โอ้
ใช่ใช่
ใช่เอาเอาแม่เอาออกแต่ละอันมันก็ได้
ไง
เอาเอาขึ้นมาชัดๆหน่อยจะได้เห็นชื่อร้านเดี๋ยวนี่ไงครัว
อุ๊ยอันนี้สามชั้น
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้คือสิมีแนวจีแนวดา
ชาบูชาใจครัวยายดาพี่น้อง
ชาบูชาใจ
โอ้ย
มีกระทะบ่ลูก
ผู้ใดสิกินบ่มีแล้วพอมีบ่พอมีบ่
มันก็มันก็กระทะธรรมดาเด้
หมอน้อยๆก็ได้กระทะไฟฟ้าก็ได้แม่นเอามาจุ่มๆเอาอืมเบคอนพันไอ้อิหยังล่ะเห็ดเข็มทอง
พันเห็ดเข็มทอง
นี่จ้ะพี่น้องชึบไปจะแซ่บจะแซ่บชาบูชาใจครัวยายดานะคะเฟซบุ๊กคุณอ่า
คันบ่มีมันสิได้ยกผลประโยชน์
กัลยาณีเรืองอุทัยเนาะ
กินดิบบ่ได้คือสุกเล็บเด้อ
ว่าแล้ว
ชุดชุดผักอยู่นู่น ชุดผักชุดน้ำซุป แต่ว่าหม้อเราเอาลงไว้กรุงเทพ
มันสิได้คอนเทนต์ดีซะเนาะคอนเทนต์คนไทยคอนเทนต์แนวใดก็ได้
เดี๋ยวเราเสร็จได้ยังไงสิโอ้ยไฟบ่มีแม่นมีหม้อก็กินบ่ได้ดอกเพราะว่าไฟบ่มีอ่าได้แล้วข้าวมาแล
อ้าวบรร้ยากาศเก่ากลับมาแล้วเว้ย
ว
กลับมาราคาซับป่วยแล้ว
เศร้าป่วยแล้วบ่ค่ะ
บรรยากาศเก่า
ไปไปเอากระทะกระทะกับแม่มาอยู่รถอยู่รถ
อยู่รถบ่พอ
เออ
มากินชาบูนี่เพิ่นฝากชาบูมาให้
ไฟบัดนี้แตะว่าเอามาแล้วไฟคือบ่มาบัดนี้
เออไฟบ่มี
เออ มันก็สิมาล่ะ
ก็บ่เป็นหยังเอามาไว้ก็ได้ล่ะไป
นี่นี่นี่เสียบใช่นี่
เสียบใส่หูดังฟุกเสียบใส่หูดังบ่ได้ปะ
สองหูพอดี
ของหนูมีคลื่นไหมน่ะ
บัวค่ะ
บ่มีอุ้ยขนาดอยู่ในเมืองเด้นี่
ไปเอามืออื่น
ดีแท็กเป็นหยังคือเป็นจังซั่น
ไปเอามืออื่นไปเอามืออื่นมือฮื้อไหม
ผู้เสีย
ว่าข่อยฮ้อนเรา
ชลบุรี
ฮ้อนอยู่
ต้องออกไปนั่งข้างนอกไปฮ้อน
ชลบุรีกินหยังอาหารทะเล
แม่มานั่งเอาเก้าอี้มานั่งข้างนอกก็ได้
ว่าขอโทษ
บ่เป็นกุ้ง
อาหารทะเลกินหยังอยู่ชลบุรี
จะรอกินอะไร กุ้งหรือปลาหมึกหรือนางเงือก ไปทะเลจะกินหยังพ่อถาม กินนางเงือกวะ
เอานั่งนั่งได้บ่ล่ะเนี่ย
นั่งทำไมอะ
นั่งกินเลยบ่เอาเฮาสินั่งกันจังไหนล่ะเฮา
นั่งทำไมเจ้า
บ่ใจขาดแล้วบ่เฮา
ที่ยืน ลมมันบ่เข้า
อันนี้คือของพ่อปุ้ยใช่ไหมเดี๋ยวหนูเคลียร์ออกให้ก่อนนะ
อืมอันนี้อะไรล่ะ แม่น เออตั้งไว้ทั้งข้างๆก็ได้
เออเอาเฮาสิได้นั่ง
กระเป๋าบ่มีหยังหรอกมีแต่อัน
แม่ว่าลูกมาแล้ว
ไม่เป็นไรกระเป๋าเงินล้าน
ค่านะ ค่ากล้อง
แล้วมันเหมือน
นี่อันนี้คืออีหยัง
ย่างกายแล้วพอดีก็เลยเอ้าแม่พ่อบ่ทัน
อันนี้คืออีหยัง
หมูหมูแม่กับเบิ้งเนี่ย
ตื่นบ่ซั่น
โอ้แม่เฮากินบ่ได้แม่ก็เลยว่า
ชาบูชาบู
อันนี้คืออีหยังอันนี้คืออีหยัง
ผู้ใดจะกินลูกชิ้นก็กินโลดเด้อบัดนี้
เอาเฮาต้องแช่เย็นไว้ไปกินมื้ออื่น
เนาะเฮาสิกินชาบู
แช่เย็นไส
เฮากินบ่ได้มื้อนี้เฮา
ตู้เย็นอยู่ไส
โอ้ยอันบักแง่อันนี้หนูสิกินจังได
ตู้เย็นอยู่ไสสิแช่เย็นเดี๋ยวแม่ยายแหม่มเจ้า ตู้เย็นเจ้าอยู่ไสเจ้าสิแช่ตู้เย็น
พอผมคือพ่อว่าเฮากลับไปหม่องเก่าบ่ได้
เออเฮาคืนกุญแจเพิ่นแล้ว
ต้มเลยต้มขึ้นมาม่านี่ใส่ถ้วยไปถ้วยมา
แม่นเอาลงหม้อไปเลยแล้วก็ตักใส่ถ้วยไปถ้วยมันเลย
เอาคนหิวข้าวเอามาแม่แนวกิน
เอาแล้วมันลูก
กินไปโลด
แม่แม่แล้วไปอย่างเอาอหย่าง
อ๋อ เลาร้อน เอาเก้าอี้ไปนั่งทางนั้น
นี่แม่นั่งมอมอนี่มองเย็นๆนี่เอาพาสาเขาขึ้นก่อนบอ
บอกมาจากวันหมอลำหมู่บัดนี้
ผู้ใดอันกางเต็นท์ให้ฟุกบ่
บอพี่หอม พี่หอมมาอยู่มือ
อ๋อมื้อนี้เรามาอยู่
พวกมันไปใส่
ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องฟ้าผู้ลำเพลิน
ขอบอันบอกมันมากินข้าว
ไปเอาหม้อพ่อไอ้พ่อพ่อโกไปเอาหม้ออันอยู่อั่น
อ๋อโอ้ยเอาอันนี้ออก
เป็น FC ครับ
พ่อ
เอาไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับ
กินข้าวด้วยจ้า
มาเลยจ้า
ไฟวัฒนา
เพิ่นทันได้เปิดไฟมา
ต่อระบบไฟอยู่
เป็นเป็น FC
อ๋อพ่อเอามาไล่มาให้ขึ้นลุกขึ้นมาหาพ่อ
ยาวออกไปทาง
ครับขอบคุณคุณพ่อ
พออยู่เลยป่ะจ้ะพออยู่หนิมเนาะ
เพชรบูรณ์
อ๋ออยู่เพชรบูรณ์อ๋อ
อยู่ใกล้เลยป่ะ
สรายุทธไง
อ๋อที่ อ๋อที่พ่อพิมพ์เข้ามาว่าอยู่เพชรบูรณ์น่ะบอกว่าจะมาวันนี้
สวัสดีครับ ที่โอน
ค่ะ
มาลัยในในอะไร
อ๋อ ในไอ้ YouTube เวลาเราไลฟ์สดใช่ไหมคะ
หลาย
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กินข้าวไปจ้ะ
ผมนี่ปากโก้เนาะ
ปาโก้
ผมติดตามตลอด
ขอบคุณหลายๆครับปาโกสุริโยบันทาครับ
ครับ
นับมือมีแต่โกไปหนาเงินสิใช้ก็บ่มี
ได้มาเบิ่งบ่ค่ะพ่อมื้อแลง
มามาครับ
โอ
นอน
อ๋อ
้
นี่เลย
ใช่ใช่ใช่พ่อที่ไอ้คอมเมนต์มาวันนี้ไหมในใน
ใช่
ไอ้เฟซบุ๊กแม่ติ๋ม
แมนค่ะ
ใช่
โอเค
แล้วบอกว่า
สลายุทธไง
ขอบคุณค่ะ
จ้าสลายุทธแมันบ่ค่ะ
ที่ที่
พ่อสลายุทธเออ
เก้าอี้ก็เสียมือละตัวสองตัวครับ
นั่งก่อนก็ได้ค่ะพ่อ
เหลือจักตัว
ใกล้ๆกันเลยนะ
นะ
เดี๋ยวไปข้างนอก
เอามันเอาเก้าอี้
เดี๋ยวไม่ไม่ลบวันนี้เดี๋ยวไปข้างนอก
เก้าอี้เขาไปใส่อีกตัวหนึง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะพ่อ เจอกัน
หนูว่างบ่ได้
เจอกันหน้าเวที
เดี๋ยว
เดี๋ยวแต่งตัวสวยพอจังเขามาถ่ายรูปก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวปิด เดี๋ยวปิดวงไปมา
โอเคค่ะ
ที่ไรมหาสารคามด้วย
ค่ะใช่ โอเค ขอบคุณค่ะ
เอาเข็มกลัดมาจากอันนะ
เข็มกัดมันก็อยู่อันนั้นตัวแม่บ่มีแม่นบ่หนูเอาปักไว้
ตัวผู้ใดพอปุ้ยเบิง
ไม่นี่ยังนะเขากี้บ่ลูก
อันบางง่ายอืม
ฮะ
อยู่ได้บ่เนี่ยกินมาทำอยู่ได้
อ้วนเด้อ
เงินสดหาพันบ่บ่บ่มีบ่มีหอนหาพันไหมแม่ว่ามันมีอยู่พันกว่าบาทเลยล่ะได้เขาไป
ทำไมไม่ให้ช้อนอ่ะ
อ้าว ไม่มีช้อนบ่
ไม่เจกินตั้งแต่
เอาอยู่ใส่เนาะกองอยู่ล้างได้เนาะบัดนี้
อันนี้เอาเอา
ได้กินหอแล้วเกีย
ว้ายไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วอ้า
เอาไปมาแล้วบ่แม่เอาปักบก
อ้ากำลังปั่นกำลังปั่น
เอียงเอาเอาเอียงปักนะคะได้หรอบ่
ฟังแล้วข่อยเศร้าไปข่อยได้ถือเข็มกลัด
เออเดี๋ยวว่าหนูว่าหนูว่าหนูปักไว้สองอันแม่
เออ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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำดีมาก
เศร้าเดาเศร้าเศร้า
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ว้ายไฟมาแล้วค่ะ
ไปถือ
มาแล้วไปมาแล้ว
ไฟมาแล้วค่ะเฮ้ยเฮ้ยบัตรของเขาคือท่านมากคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะใจเย็นค่ะเดี๋ยว
บ่ค่ะของผู้อื่นก็จะมาหมดแล้วค่ะ
อ่ะเขามากินอันนี้กับพ่อแล้วเราปุ๊บมากินข้าวหิวข้าวแซ่บมาล่ะแม่กินน้ำเนี่ย
อันนี้มันมีหาอันบ่แม่นบอกไปใส่
ฮะ
มันเสียทีละอันเมื่อคืนเสียสุดหนึ่ง
มันเสียไปสองสามอันแล้วพ่อนี่อันแม่มีหกอันทั้งเบิด
เดี๋ยวแจ้งย่างไปแล้วเรากันเลยเด็กๆจังหน่อย
แตกอันหนึงเสียสอง
จากสองสามถุง
ผู้เดินผู้นี้ออกไปนั่งแล้วเพื่อนบอกมาคืนแม่แม่
ไปก่อน
เพื่อนพากันออกไปนั่งแล้วเพื่อนบอกมาคืน
โอเคค่ะพี่น้อง
บอมันแตก
มันบ่เห็นเลยนี่แล้วค่ะ มาเอาไปแล้วเอาไปเลยเขาบ่เห็นเลย
มันแตกจากอัน
แตกอันเดียวค่ะเสียสอง
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนแล้วค่ะเดี๋ยว
เสียสอง
พี่หอมว่ามันแตก
เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายยายแหม่มกำลังกินนะ
มันมีทั้งเบิร์นหกตัวแตกตัวหนึ่งมือนั่นนะ.